ทำช่อง
ไม่มีครับ ไม่มี ไม่เล่นทุกช่องทาง
เพราะว่าเราไม่ถนัดหรือว่าไม่ชอบหรือว่า
เป็นคนแปลก ผมว่ามันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ผมก็ บางทีก็แอบใจหายเหมือนกันนะว่าวงการละครดูมันเงียบๆเหงาๆผู้จัดนักแสดงทุกคนเริ่มแบบ งานน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องทำใจครับยุคสมัยมันเปลี่ยนนะฮะคนก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเองนะครับมีช่องเป็นของตัวเองแต่ผมว่าไม่ได้เล่นเลยทุกช่องทาง เพราะฉะนั้นผมก็จะไปอาศัยน้องๆที่เขาเล่นกันช่วยขายช่วยขายของช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งส่วนดีและไม่ดีแหละครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไง แต่สำหรับ วงการละครเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ถึงกับขั้นที่จะหายไปเลยหรอกผมว่าก็ต้องมีทำแหละแต่ถ้าต้องปรับเปลี่ยนยังไงเนี่ยก็ต้องตามสถานการณ์นะผมว่านะประมาณนั้นครับผม
จะมีได้ลองเล่นโซเชียลอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เล่นเลยครับ
ทำช่อง
ไม่มีครับไม่มีไม่เล่นทุกช่องทาง
เพราะว่าเราไม่ถนัดหรือว่าไม่ชอบหรือว่า
เป็นคนแปลก คือ ด้วยหนึ่งอย่างคือ ผมเป็นอิสลามด้วยบางที การเล่นพวกนี้เยอะๆมันก็ ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแล้วเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวนิดนึง ครับไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามา วุ่นวายอะไรกับชีวิตมาก ก็เลยตัดเลยเลี่ยงต้องเข้าร้านกันแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาอีกปั๊บอีกสัมภาษณ์อีกแป๊บนึงได้ อ่า
เออได้
อ่า ก็เลยเลือกที่จะตัดตรงนี้ไปแต่คนเล่นก็ไม่ผิดนะแล้วแต่อันนี้แหละความชอบของแต่ละคนครับผมนั่นก็คือความคิดส่วนตัวเฉย
แล้ววิธีการโปรโมทสินค้าของเราจะช่องทาง
โอ้น้องๆเพื่อนๆเยอะ
อืม
เราก็ช่วยกันช่องทางนั้นส่วนผมก็จะเป็น เดินขายตามร้านตามห้างตามอะไรก็เราก็เอาหน้าของเราไปขายอยู่แล้วแต่ช่อง
ลงพื้นที่เองเลย
ใช่ครับแต่ในเพจของโรงงานก็มีคนทำอยู่แต่แค่ไม่ได้ เราออกตัวเยอะแค่นั้นเอง ครับ